เอมมี่มรกต นุ่งบราลูกไม้ อวดอกอึมแซบเต็มตา ฉลองวันเกิดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ฮอตไฟลุก ลั่นอายุเป็นเพียงตัวเลข ทุกอย่างอยู่ที่ใจ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ สำหรับนักแสดงสาว เอมมี่มรกต อดีตนางงามเวทีดัง ที่อายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่ยังสวยไม่เปลี่ยน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของวงการ อย่างล่าสุด เอมมี่ได้ออกมาโพสต์ภาพ ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี อวดความเซ็กซี่แบบจัดเต็ม ในหลากหลายลุค ซึ่งแต่ละลุคก็เผ็ดร้อน กับชุดชั้นในและชุดนอนไม่ได้นอนสุดแซ่บ เผยหุ่นสวย และความอึมแบบเต็มตา
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ